เกมอำนาจระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ไม่จบไม่จบแน่ๆ ถามหลายคนบอกว่าจะเป็นการเคลียร์ครั้งครั้งสุดท้ายหรือไม่ผมไม่เชื่อว่าครั้งสุดท้ายแต่ทั้งหมดทั้งสามครั้งสังเกตดูนะฮะที่เจอยอมเจอนั่นคือต้องไปบ้านจันทร์ส่องหล้าแปลว่าคุณทักษิณ รักษาเหลี่ยมคูทางการเมืองว่าถ้าจะคุยกับผมมาที่บ้านผม มาในดินแดนของผมผมไม่มีวันไปที่ดินแดนของคุณ สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีคนพูดกันเยอะ เเรื่องของการเจอกัน ระหว่างสี่ผู้ยิ่งใหญ่เขาจะบอกสี่ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ยิ่งใหญ่ฟากแรกบ้านจรัญสนิทวงศ์นะครับนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะครับพ่อของนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรนะครับหรือนายกอิงนะแล้วอีกฟากหนึ่งฟากจากค่ายบุรีรัมย์นะครับนำโดยคุณเนวินชิดชอบนะครับเรียกว่าครูใหญ่ ของภูมิใจไทยและก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็เป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังเจอกันแบบสองครั้ง ที่ทั้งหมดเนี่ยเจอกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับต้องบอกว่าเป็นเกมต่อรองอำนาจระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยโดยแท้เพราะมีความขัดแย้งกันเยอะแยะมากมายจนกระทั่งมีการเจอเจอกันนะครับเราต้องไปดูนะครับการเจอกันครั้งแรกนะครับของสี่ผู้ยิ่งใหญ่ เหล่านี้นะครับก็ครั้งแรกเนี่ยวันที่หกตุลาคมนะครับที่ผ่านมาที่ปีที่แล้วนะคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ชวนคุณเนวินชิดชอบบอกว่าไปอวยพรวันเกิดซึ่งเกิดผ่านมานานแล้วนะความวันเกิดของคุณทักษิณเนี่ย เดือนไหนอะเดือนกรกฎาคมแต่ว่ามาอวยพรกันเดือนตุลามันไม่ใช่มันเป็นความขัดแย้งเรื่องตอนนั้นคือการแนวคิดเรื่อง Entertainment Complex เพราะว่าพรรค ภูมิใจไทยตั้งโต๊ะแถลงคัดค้านเรื่อง Entertainment Complex คนที่แถลงคัดค้านนั่นคือคุณชัยชนกชิดชอบซึ่งเป็นลูกชายของคุณเนวินเอง ก็มาเคลียร์กันแล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณเอาเสื้อแจ็คเก็ตฝากคุณเนวินด้วยนะครับหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วผ่านไปนึกว่าจะดีขึ้นก็มีความขัดแย้งกันอีกนะจนกระทั่งคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยไปพูดเมื่อสิบสามธันวาในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่ามีอีแอบทางการเมืองนะที่แทงข้างหลังที่อะไรต่างๆตอนนั้นคือเรื่องพรบ พระราชกำหนดนะว่าด้วยการปรับปรุงเรื่องการจัดเก็บภาษีนะครับเข้าครม.มี หลายพรรคไม่เข้าโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าที่ประชุมนะ แม้ว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าก็เข้านะแต่ตอนพิจารณาพรกไอ้พระราชกำหนดเนี่ยคุณอนุทินออก แล้วก็เข้ามาใหม่ นะทำให้คุณทักษิณ โกรธทีเดียวและไปพูดในที่ประชุมบอกว่าถ้าอยู่ด้วยกันอย่าเป็น อี แอบ ทำให้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหกมกราคม นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณ อนุทินก็พาคุณเนวินเข้าไปพบและตอนนั้นก็มีการคาดโทษกันแล้วว่าขอให้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ไม่ใช่ไม่การเมืองมันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจริงเนื่องจากว่าก็มีปัญหาอีกนะครับมีปัญหากันในหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของ Entertainment พรบออนไลน์การขวางเรื่องบ้านเพื่อคนไทยที่ไม่ยอมให้กรมที่ดินเนี่ยฮะ ปล่อยเรื่องทรัพย์อิงสิทธิ์ที่เอาไปจำนงจำนองได้มันก็เลยเป็นปัญหา จนกระทั่งมีความพยายามนัดกันนะนัดกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แต่นัดเขาเรียกนัดบอร์ด กลายนัดบอร์ดคือไม่เกิดขึ้นจริงคุณเนวินไปรอเกอร์ที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนะครับก็มีข่าวปล่อยมาตั้งแต่เช้าว่ามีการนัดกันของวันที่ยี่สิบสี่นะปล่อยมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้านี่แหละใครปล่อยไม่รู้บอกว่าจะมีการนัดกันที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์นักข่าวก็ไปกองรอนั่นเจตนาของการปล่อยตอนนั้นคือไม่อยากไป นะไม่อยากไปมันก็เลยไม่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการนัดที่ต้องเรียกว่าทีมคุณทักษิณเทเทนัดโดยอ้างว่านักข่าวรู้แล้ว มันเรื่องเยอะคนเยอะแล้วนักข่าวไปรอเต็มไม่ไปหรอก สุดท้ายก็มานัดใหม่วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานัดกันตอนเที่ยงคุณทักษิณเนี่ยลงไปใต้นะฮะนครศรีธรรมราชและสงขลาในวันที่หนึ่งและวันที่สอง สองเช้าบินกลับมาเพื่อเจอกันตอนเที่ยงนะครับก็ได้เจอกันแต่ทั้งหมดทั้งสามครั้งสังเกตดูนะฮะที่เจอยอมเจอนั่นคือต้องไปบ้านจันทร์ส่องหล้า นั่นคือถิ่นนะถิ่นคือถ้ำของตัวเองอะไม่ยอมออกนอกถ้ำไปเจรจาแปลว่าคุณทักษิณ รักษาเหลี่ยมคูทางการเมืองว่าถ้าจะคุยกับผมมาที่บ้านผม มาในดินแดนของผมผมไม่มีวันไปที่ดินแดนของคุณ เพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์เนี่ยเป็นเหมือนออฟฟิศเป็นเหมือนกองบัญชาการของพรรคภูมิใจไทยที่คุณเนวินเข้าออกประจำและในการคุยกัน ในการคุยกันเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยนะที่มีคุณอุ๊งอิ๊งมีคุณทักษิณมี คุณเนวินและก็คุณ อนุทินเนี่ยต้องบอกว่าคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยทำ list ไว้เลยน่าจะใช้ iPad นะทำ list ไว้เลยว่ามันมีเรื่องคาใจอะไรบ้างนะก็มีสี่ประเด็น ที่จิ้งจกตุ๊กแกแถวบ้านจันทร์ส่องหล้าเล่านะเช่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเพราะ พรรคสีน้ำเงินทั้งตัวพรรคและสวสีน้ำเงินไปขวางเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญรวมทั้งเรื่องประชามติเป็นเรื่องเดียวกันนะ เรื่องพรบประชามติสองชั้นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญที่ขวางกันจนกระทั่งการแก้รัฐธรรมนูญเดินต่อไม่ได้เลยต้องคาไว้ในสภาอยู่อย่างนั้น อันที่สองที่ริสเนี่ยเรื่องพรบ Entertainment Complex เนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยคือเดิมเนี่ยเขาบอกว่า พรรคเพื่อไทยตอนเข้าครม.เนี่ย จะบอกว่านายกเป็นคนเดียวที่รักษาการปรากฏว่าพอนั่นปั๊บกระทรวงมหาดไทยไม่ยอม และไปผลักดันในกฤษฎีกาสุดท้ายออกมาว่าต้องรักษาการคู่ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งตลกมากเพราะนายกเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในครม.รักษาการแล้วต้องมีคนรักษาการคู่ อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะแปลว่าเป็นเรื่องของเกมอำนาจโดยแท้ที่ฉันจะไม่ยอมเพราะ มันเหมือนคนรักษาการในตามพระพระราชบัญญัติเนี่ยจะเป็นคนที่ มีส่วนในการตัดสินใจว่าหนึ่งใบอนุญาตสองการควบคุมสามเงื่อนไขต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นแปลว่าฉันมีอำนาจอยู่ กับเรื่องพนันออนไลน์ก็เป็นการที่เรียกว่าเป็นการต่อรองกันมากเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยครม.บอกว่าให้ กระทรวงดิจิทัลหรือ ดี เอส เนี่ยไปยกร่างมากระทรวงมหาดไทย ชิงตัดหน้ายกร่างจะเสนอเข้าครม.แต่ยังไม่ผ่านนะ ตอนนี้ก็มีการแย่งกันเพราะกระทรวงมหาดไทยบอกว่าไม่ต้องไปทำกฎหมายใหม่เลยแก้พรบการพนันที่กระทรวงมหาดไทยถืออยู่เนี่ยก็ได้แล้วนะครับและเรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊งติดใจมากนั่นคือเรื่องคำว่าทรัพย์อิงสิทธิ์แต่จริงๆมันคือการที่บอกว่าไปขวางเรื่องบ้านเพื่อคนไทยคุณอุ๊งอิ๊งไปคิกออฟเมื่อตอนเดือนมกรานะฮะในการที่จะทำเรื่องบ้านเพื่อคนไทยที่สถานีกลางบางซื่อปรากฏว่าแป๊ก ตอนแรกโอ้โหคนแบบว่าไปจองกันล้นหลามแต่ ท่านผู้ชมดูนะฮะ จนถึงบัดนี้มันไม่ออกอะไรเลยยังไม่จับฉลากไม่อะไรเพราะยังโอนไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่า กระทรวงมหาดไทยไม่ไปแก้ ประกาศหรืออะไรต่างๆที่ทำให้การเช่า แบบระยะยาวนี้สามารถที่จะเป็นทรัพย์ได้เพื่อที่จะไปกู้ธนาคารก็เลยเป็นอะไรที่ติดใจของคุณอุ๊งอิ๊งที่บอกในการคุยกันในสี่ผู้ยิ่งใหญ่การคุยกันเนี่ย ก็เกมอำนาจนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบไม่ได้คุยกัน เหมือนจะรู้เรื่องเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เจรจาคุยกันเนี่ยคุณเนวินก็ไปคุยกับหลังตอนเย็นนะก็ไปงานเลี้ยงคุยกับบรรดาแกนนำคุยกับสสพรรคภูมิใจไทยว่าจบแล้ว แต่ผมบอกเลยนะไม่จบเพราะมันยังมีเรื่องอยู่นั่นก็คือเรื่องการเลือกสวสีน้ำเงินที่หัวเลือกนะแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยมติของ ดี เอส ไอ เนี่ยจะ อะไรออกมาครึ่งครึ่งกลางๆคือไปสอบเรื่องของการฟอกเงินต้องโยนเรื่องของ เลือกตั้งเนี่ยที่ไม่สุจริตเนี่ยกลับไปที่กกต.ก็ตามแต่เหมือนล่ามโซ่ไว้ เรื่องที่ยังเป็นประเด็นอยู่คือ Entertainment Complex และพนันออนไลน์ที่ยังไม่เข้าครม.มาอีกรอบและต้องเสนอสภาเรื่องที่เป็นประเด็นกันอีก และที่บอกนะฮะยังไม่เรียบร้อยก็คือการแก้รัฐธรรมนูญกับกฎหมายประชามตินะฮะอันนี้ยังค้างคาใจและเรื่องที่รออยู่ในปลายเดือนนี้ เรื่องศึกซักฟอกเนี่ยที่มีการหลอกส้มผมใช้คำว่าหลอกส้มเพื่อคานอำนาจเพราะ มันมีข่าวว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเขาเนี่ย ไปหลอกพรรคสีส้มให้ยื่นนายกคนเดียว ทำให้พรรคสีส้มพรรคสีน้ำเงินไม่ถูกซักฟอกและนายกจะถูกขึงพืชเพราะฉะนั้นต้องอาศัยเสียงของพรรคสีน้ำเงินใช่ไหมที่จะทำให้นายกรอด ขณะที่เกมของสีส้มเราเคยพูดไปแล้วว่าถูกน้ำเงินหลอก นะ แล้วก็เป็นการยื่นที่ผิดพลาดนะครับเรื่องเขากระโดง ที่ดินเขากระโดงที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่างวดเข้ามาแล้วเพราะว่าทางศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาบอกว่าเหลือคดีเดียวคือเรียกความเสียหาย กับทางของการรถไฟอุทธรณ์แล้วก็ต่อเรื่องที่ทางกรมที่ดินไม่ยอมเพิกถอนที่เขากระโดงกับเรื่องอันพายที่เหมือนพรรคสีน้ำเงินโต้กลับนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านเพื่อคนไทยเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับว่าเป็นปัญหามันยังไม่จบสิ้นนะครับต้องดูนะครับว่ามันจะยังไงทีนี้ความขัดแย้งเราไปไล่เรียงนะความขัดแย้งตั้งแต่เริ่มต้นตั้งรัฐบาลที่เป็นความจำเป็นรัฐบาลนี้การดึงภูมิใจไทยมาเนี่ยเป็นความจำเป็นทางการเมืองของเพื่อไทย เพราะต้องการเสียงข้างมากที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็เลยต้องอาศัยเสียงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง เข้ามาโดยไม่เรียกว่าไม่เป็นเนื้อเดียวกันก็มีความขัดแย้งกันมาตลอดไม่ว่าเรื่องกัญชาที่พรรคเพื่อไทยจะเอาเป็นเรื่องการแพทย์แต่พรรคภูมิใจไทยเขาเดินเรื่องกัญชาเสรีนะก็ขัดแย้งกันพรบประชามติกับเรื่องของเนี่ยก็ขัดแย้งเรื่องเขากระโดงถูกมองว่าเพื่อไทย ก็ซึ่งคุมคมนาคมก็สั่งให้การรถไฟไปจัดการนะที่ภูมิใจไทยซึ่งคุมมหาดไทยกรมที่ดินก็ชะลอเรื่องจะเพิกถอนนะครับและก็ยังมีเรื่องของเรื่อง Entertainment Complex ที่พูดกันมาตลอดนะว่าสุดท้ายเขาต้องการที่จะเอาเค้ก ไปในส่วนของตัวเองนะครับเรื่องพรบกลาโหมนะที่สสเพื่อไทยก็พยายามเสนอกฎหมายแต่ยังไม่เสนอนะ คุณอนุทินก็ออกมาเล่นเกินบทนะจนกระทั่งคุณทักษิณเนี่ยก็บอกว่าเป็นพระเอกทีหลังก็ได้ไม่ต้องรีบเป็นพระเอกมากกว่านี้นะครับและก็เรื่องของพรก ว่าด้วยภาษีที่บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าเป็นอีแอบทางการเมืองนะจนกระทั่งเรื่องวันนั้นในที่ประชุมกันของสี่ผู้ใหญ่มันมีการคุยกันเรื่องของเรื่องการที่ ดี เอส ไอ จะรับหรือไม่รับคดีสวเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาก็มีการขอไม่ให้ ดี เอส ไอ รับแต่คุณทักษิณก็พูดต่อหน้าสี่คนนี้เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการ ในเมื่อมันมีกระบวนการตั้งต้นมาแล้วทางกฎหมายก็ต้องปล่อยเป็นตามกระบวนการไปแทรกแซงไม่ได้ อ่าไปแทรกแซงไม่ได้แต่รู้แล้วว่า มันมีอิทธิพลสีน้ำเงินทำให้ อะไรฮะกกตทำหนังสือไป นะทำหนังสือไปที่จะบอกดีเอสไอว่าเรื่องของการ ฮั้วเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของกกตตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเพราะฉะนั้นเนี่ยมติของ ดี เอส ไอ ในวันที่หกที่ผ่านมาคือการรับเฉพาะเรื่องคดีฟอกเงินไม่มีเรื่องฮั้วสวแต่คดีฟอกเงินนี้จะนำไปสู่การบอกว่าเป็นอ้างยี่สมคบกันและลามไปถึงการจัดการสวได้หรือไม่ต้องติดตามดู มันเป็นเรื่องที่แปลกมากก็คือต้องลงมติเพราะทุกคนจริงๆคิดว่าเรื่องฟอกเงินเนี่ยเป็นความผิดขั้นมูลฐานตามบัญชีแนบท้ายที่ ดี เอส ไอ ต้องรับแล้วปรากฏว่ามีสี่คนในกรรมการ ดี เอส ไอ ลงมติไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยที่รับทั้งที่คนเป็นกรรมการ ดี เอส ไอ ต้องรู้นะว่านี่เป็นความผิดพื้นฐาน นะแปลว่าคุณละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ขณะที่สิบเอ็ดคนเห็นชอบงดออกเสียงสามอาจจะดูอย่างดูท่าทีไม่เข้าสามคือตำรวจทั้งนั้นแปลว่า ตำรวจตั๋วช้างมีใบสั่งหรือเปล่าไม่ให้เข้าก็ต้องติดตามดูต่อนะครับเรื่องนี้เบื้องลึกในคดีพิเศษที่กกตไม่มาประชุมไม่เข้าร่วมอย่างที่บอกเขาทำหนังสือบอกว่านี่อำนาจเขาเขาไม่จำเป็นต้องมาและกกตอาจจะคิดว่าฉันเป็นองค์กรอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารดีเอสไอเป็นอำนาจฝ่ายบริหารไม่ใช่นะคณะกรรมการคดีพิเศษกลุ่มตำรวจกับข้าราชการประจำเนี่ย หนึ่งไม่รับไม่เข้าถูกล็อบบี้จากนายพลเขาบอกนายพลสอเสือเป็นใครต้องไปดูนะฮะจนมีเสียงแตกกัน ทำให้ ดี เอส ไอ เนี่ยรับเฉพาะคดีอาญาที่เป็นเรื่องเรื่องฟอกเงินอย่างเดียวนะอังยี่ยังไม่รับนะแต่พอมูลฐานฟอกเงินไปเห็นพัวพันทั้งหมดเนี่ยจะนำมาสู่การไปสู่อังยี่ได้ในอนาคตนะครับต้องบอกว่าเรื่องของ การฟอกเงินเนี่ยเขามีการกำหนดโทษแล้วถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับจะจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือโทษทั้งจำทั้งปรับถ้าเป็นนิติบุคคลก็ สองแสน ถึง หนึ่งล้านนะฮะหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เรื่องนี้เข้าบุคคลธรรมดาแน่นะเข้าบุคคลธรรมดาเพราะว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ มีข้อมูลว่าคนที่เกี่ยวข้อง นะหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนกับคนที่บงการเนี่ย ก็เป็นบุคคลธรรมดานะนิติบุคคลเนี่ยถ้ามีพรรคการเมืองเข้าไปพัวพันเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่นี่เรื่องจำคุกนะมันถึงขั้นยุบพรรคนะเพราะว่าพรรคการเมืองไปทำการผิดกฎหมายฐานฟอกเงินไม่ได้ทีนี้ไปดูเส้นทางเรื่องคดีฮั้วสวนะครับตอนนี้ รู้แล้วไปกกต พอหลังจากกกตไปเนี่ยจะไปที่ศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งทันที ถ้ากกตทำงานนะปัญหาคือที่ผ่านมา เก้าเดือนกกตไม่ทำอะไรเลยหรือทำแบบเบาๆยังไม่เห็นผลเลยนะเขาบอกว่าเอ๊ะอีกสามเดือนจะหมดอายุแล้วนะเพราะว่าครบหนึ่งปีตามกฎหมายเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์ละ ท่านประธานกกตอิทธิพรบุญประคองเพิ่งมาสัมภาษณ์วันก่อนบอกว่าก็ต่ออายุได้เอ๊ะมันมีด้วยเหรอมันไม่ใช่ฟุตบอลนะ ฟุตบอลที่ต่อเวลาอะไรไม่ใช่นะมันเป็นกติกาว่าคุณมีสิทธิ์ในหนึ่งปีและเก้าเดือนที่ผ่านมาทำอะไร ไม่เห็นความคืบหน้า ดี เอส ไอ เขาเห็นเออแปลกดีนะครับส่วนคดีอาญาเรื่องฟอกเงิน ดี เอส ไอ ก็จะไปเข้าไปสอบสวนและไปส่งฟ้องศาลต่อไปนั่นคือเส้นทางของเนี่ยนะฮะการได้มาอันนี้ก็คือกฎหมายนะบอกว่าถ้ามันผิดความผิดฟอกเงินเนี่ยแม้ว่าเขาไม่ได้สอบเรื่องของพรบ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวแต่มันจะโยงได้ในอนาคตนะถ้า เห็นเส้นทางเงินและเกี่ยวข้องกับใครนะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เขามีหลักฐานต่างๆซึ่ง ในสื่อแฉมากมายบัญชีนะบัญชีการกา อะไร เรื่องเทปโทรศัพท์ที่ตั้งในการไปประชุมพร้อมกันที่โรงแรมต่างๆปทุมธานีอ่างทองหรืออื่นๆหรือเรื่องรังสิตนะเขารู้และมีนักการเมืองอยู่ด้วย เขารู้แล้ว เขารู้เส้นทางหมดแล้วนะครับเขาเลยมีหลักฐานเด็ดต่างๆนะครับนี่ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยด้วยการหัวการเลือกสวเนี่ยทำให้สัดส่วนสวสีน้ำเงินเนี่ยมันเยอะกว่าคนอื่นๆนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ห้าถึงห้าสิบถึงร้อยคนหรอกครับตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบตายหนึ่งคน แล้วก็ถูกศาลสอยหนึ่งคน ใบแดงหนึ่งคนนะก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบแปดแต่เขาไปตกปลาในบ่อ ไปจัดการเพิ่มมาตอนนี้เนี่ยเวลาลงมติบล็อกโหวตในสภาวุฒิสภามันประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนเพราะฉะนั้นเห็นชัดๆนะว่าอุ้ย อันนี้เป็นการครอบงำสภาสูงหรือไม่ และการครอบงำนี้ใช้เป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองและไปข่มขู่คนอื่นหรือไม่นะครับอันเนี้ยต้องไปติดตามต่อนะครับว่าและอย่างที่บอกนะครับเกมอำนาจระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ไม่จบ ไม่จบแน่ๆต่อให้เคลียร์กัน ในวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา แต่ ถามหลายคนบอกว่าจะเป็นการเคลียร์ครั้งครั้งสุดท้ายหรือไม่ผมไม่เชื่อว่าครั้งสุดท้ายมันจะมีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งอึดอัดทนไม่ไหวแต่ทนไม่ไหวเมื่อไหร่ไม่รู้ อย่างเร็วที่สุดนะหลังศึกซักฟอกนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ